แสงเข้าใช่ไหม
ผลงานที่นี้จะทำเพื่อแบ่งปันวิธีการเอาตัวรอดของผู้ปกครองทั้งการเลี้ยงดูแบบ2ภาษาและผสม2วัฒนธรรมเข้าด้วยกันอาจมีบางอย่างที่ไม่ตรงกับหลักทั่วไปหรือการเลี้ยงดูไม่ตรงตามแบบแผนที่เราเรียนรู้มาขอให้ท่านรับชมเพื่อความบันเทิงและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเรากำลังวางแผนที่จะออกเดินทางไป International Bison Range ที่มอนทานานะครับ ระหว่างที่ออกเดินทางเนี่ยเราก็เจอกวาง ประมาณ 3-4 ตัวอยู่หน้าบ้าน ก็คือที่มอนทานาเนี่ย เราเห็นได้ชัดว่าคือมันเป็นพื้นที่ที่เขามีฤดูกาลการล่าสัตว์ แล้วก็ฤดูกาลที่ห้ามล่าสัตว์นะครับ ฤดูกาลนี้ก็คือไม่สามารถที่จะล่าสัตว์ได้ ก่อนออกจากบ้านเราก็เจอกวาง 3-4 ตัว นี่เรากำลังเดินทางออกไป ที่จะไป International Bison Range นะครับ ก็ออกจากบ้านเราประมาณสัก 40 นาที โดยประมาณ ขับรถจากที่พักแล้วก็ผ่าน Lakeside ย้อนกลับไปดูวิดีโอ Lakeside ได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็บรรยากาศสวยงามท้องฟ้าปลอดโปร่งนะที่ก่อนวันเนี้ย มีฝนตกพอสมควรนะครับ แต่ตกแค่วันเดียว ก็เป็นบรรยากาศดีมาก ทั้งนั้นที่มีแดดส่อง แต่ว่าเป็น ลมที่มานั้นมันกลับเป็นลมที่เย็นๆ โดยปกติแล้วเนี่ยใน season ที่เป็นหน้าหนาวเนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะเต็มไปหมดด้วยหิมะนะครับ นี่เรามาถึงที่International Bison Range แล้วนะครับ พอเรามาถึงเนี่ย เราก็มาแวะณจุดพักที่เราก่อนที่เราจะเดินทางเข้าไปใน International Park ก็จะจำเป็นที่จะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายก่อน ไม่ว่าจะเป็นจำนวนกี่คนการใช้จ่ายค่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยที่เราจะเดินไปดูจุดจุดหนึ่งก็คือว่ามันจะมีเขากวางที่กองกองทับเอาไว้ เหมือนเขากำลังสะสมอยู่ว่าเขากวางตัวนี้เขาสะสมเอาไว้ว่า มีจำนวนตั้งแต่กี่ปีนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเขาของจริงนะครับของกวางตัวผู้ที่อาจจะถูกล่ามาหรืออาจจะถูกสะสมไว้โดยพิพิธภัณฑ์ที่นี่ ที่นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็ไม่อนุญาตให้ บินโดรนนะครับ เพราะว่าเป็นเขตป่าสัตว์ป่าสงวน Bison Range ไม่สามารถล่าไม่สามารถ ที่จะ ใช้โดรนได้ เราจำเป็นที่จะต้อง ขับรถเข้าไปช้าๆ แล้วก็ใช้กล้องถ่ายรูปอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ พื้นที่ตรงนี้โดยแต่ก่อนแล้วเนี่ยน่าจะเป็นชนเผ่าของอินเดียน ที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อนนะครับ แล้วก็มีรูปชนเผ่าของเผ่าอินเดีย ในจุดแรกที่เราขับเข้ามานะครับ แล้วก็เห็นอะไรขยับ เขยื้อนนิดนึงแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเป็นอะไรที่เลื่อนอยู่เคลื่อนอยู่นะครับ เราก็ทักทายกันว่า น่าจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นทันใดนั้นเราก็เห็นว่ามันเป็นหมีดำนะครับ ซึ่งเป็นคนละชนิดที่กินน้ำผึ้งนะครับ ที่กินน้ำผึ้งนี่จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนี่มันจะอยู่ตรงกลางเลยตรงหน้าถนนที่เราขับไปอาจจะไกลสักนิดนึงแต่เรามีกล้องส่องทางไกลเราจึงสังเกตเห็นได้ เราก็พยายามจะขับไปดูใกล้ๆ เพราะว่าหมีเนี่ยอาจจะไม่เหมือน ไบสันนะครับ หรือควายไบสันที่มันไม่ได้สนใจอะไรสำหรับตัวควายนะครับ ก็คือเวลาคนขับรถเข้าไปมันไม่ได้วิ่งหนีอะไร แต่หมีเนี่ยน่าจะมีอาการตื่นกลัวได้ แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนของเราก็บอกว่า น้อยครั้งที่เราจะสามารถเห็นหมีได้ และเห็นควายกับกวางเนี่ยจะเห็นบ่อยในไบสันเรนที่นี่นะครับ นี่เราก็เห็นแล้วนะครับ สังเกตต้นไม้ตรงกลางนะครับ ต้นไม้ตรงกลางต้นใหญ่ ตอนนี้มันอยู่ใต้ต้นไม้กำลังขับเคลื่อนอยู่นะครับ ถ้าเรามองเห็นนี่มันกำลังหยุด มองเรา ถ้าสังเกตนะครับ ตอนนี้มันมองเราอยู่ เนี่ยนะครับ ใต้ต้นไม้ขวามือนะครับ เห็นไหมครับ มันกำลังมูฟไปทางซ้าย ถ้าสังเกตดีๆ ตอนนี้มันอยู่ตรงกลางแล้ว มันเริ่มอยู่ตรงกลาง เราจะเห็นรูปชัดๆนะครับ ตรงกลางต้นไม้ที่เป็นต้นสนนะครับ นี่ที่เราจับภาพไว้ได้ ก็เราซูมเข้าไปก็คือคุณภาพอาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนมากนะครับ แต่ก็รู้ว่ามันเป็นหมีทีนี้ก็ค่อยเดินผ่านไป ก็เป็นความตื่นเต้นมาก เคล่าเองก็คือว่าเขามองไม่เห็น เขาเกิดอาการหงุดหงิดแล้วก็ไม่พอใจพอสมควรนะครับ เนี่ยเราก็ขับต่อมาเรื่อยๆ ก็เป็นพื้นที่โล่ง ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ จริงๆแล้วเจอหลายอย่างเจอทั้งกวางหางขาวแล้วก็กวางอีกหลายประเภทด้วยกัน พอขับมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ เป็นพื้นที่โล่งก่อนที่จะเป็นภูเขาโดยรอบ โดยประตูที่เข้ามาเราจะต้องขับรถด้วยตัวเองแล้วก็ช้าๆไม่มีการให้อาหารสัตว์ใดๆทั้งสิ้น เราต้องปล่อยให้สัตว์นั้นกินตามธรรมชาติ ไม่อนุญาตเลยนะครับ ให้อาหารสัตว์ใดๆทั้งสิ้น ก็เป็นบรรยากาศที่เป็นอีกมุมเป็น feel หนึ่งนะครับ เพราะว่าสัตว์ที่เราเห็นนั้นเป็นสัตว์ป่า ไม่ใช่สัตว์ที่ถูกเลี้ยงไว้ เพราะฉะนั้นความป่าเถื่อนหรือความโมโหร้ายหรืออะไรเราเดาไม่ออกเลยว่ามันจะมีอะไรบ้าง ทีนี้อาหารที่เรากินในช่วงที่เราขับรถนะครับ ก็คือเป็นเนื้อกวางที่เขาล่าได้ แล้วเขาก็เก็บเอาไว้ในช่วงฤดูการล่าสัตว์นะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปให้ร้านอาหารที่สำหรับทำโบโลน่าแล้วเขาก็ทำออกมากลับมาให้เราเป็นเหมือนเป็นโบโลนี่นะครับ เป็นโบโลน่าเป็นเนื้อกวางที่ใส่แฮมใส่อะไรแล้วเราก็กินกับชีสแล้วก็แครกเกอร์ก็เป็น เนื้อกวางที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยรสชาตินี่มันดีมากเลยแล้วปรุงรสเขาดีมากขับไปเรื่อยๆเราก็มาเจอ กลุ่มใหญ่นะครับ เป็นควายไบสันนอนกันอยู่เป็นกลุ่ม โดยปกติแล้วผมเข้าใจว่ากวางเนี่ยน่าจะอยู่กันเป็นกลุ่มที่เราดูหนังเหมือนดูเป็นกลุ่ม แต่ในความเป็นจริงแล้ว กวางไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มนะครับ ก็อยู่กันตัว2ตัว แต่สำหรับควายเนี่ยมักจะอยู่ตั้งแต่ 3-4 ตัวขึ้นไป แล้วก็หาอาหารพร้อมกัน แล้วก็ สนุกสนานเด็กๆก็ตื่นเต้นกันใหญ่นะครับ แต่เราก็อย่างที่ว่าเราไม่สามารถที่จะ ลงจากรถได้ เพราะว่าเขามีระยะเว้นระยะให้เราอยู่ว่า ระยะเท่าไหร่เราจะถ่ายรูปยังไง แล้วก็การส่องกล้องเข้าไปหาสัตว์เนี่ยระยะเท่าไหร่เพื่อความปลอดภัย โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เราเห็นได้ระยะใกล้สุดที่ข้างถนนเลยนะฮะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีก็ขอบคุณ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวดูคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ